มาดูเฉลยครั้งที่ 17 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ก็เป็นวิชาสัมพันธ์ อันนี้ก็ออกเรื่อง ตรงเรื่องนางอุตรา ก็ท้ายเรื่องเลย มาดูว่า ยังมีผิดตรงไหนบ้าง หรือว่ายังมีที่ ต้องปรับปรุงอะไรอีกบ้าง ประโยคแรกนี่ก็ สิริมานว่านางสิริมา ถ้าเกิดเราแปลว่านางสิริมา แล้วก็สัตถิงปริวาเรนะพร้อมกับด้วยบริวารนิปัชชิ หมอบลงแล้วปาทัมโมเรณที่ใกล้แห่งพระบาทสัตถุของพระศาสดาภัตตกิจจาวสานี ในการเป็นที่สุดลงแห่งกิจได้พัก อย่างนี้ก็แปลได้นะ ก็คือ สัตถิงจะเป็นทัพพสมวายะในสิริมา หรือเกิดเราแปลว่า ว่านางสิริมาหมอบลงแล้วณที่ใกล้แห่งพระบาทของพระศาสดา พร้อมกับด้วยบริวารในการเป็นสุดลงแห่งกิจได้พัก สัตถิงศัพท์ก็เป็นกิริยาสมวายะในนิปชิได้ มาดูสัมพันธ์ สิริมาวิกตาในนิปชิ นิปชิอาหิบทกตุวาจกภัตตกิจจาวสานีอันนี้ก็เป็นกาละสตมีในนิปชิ แล้วก็เมื่อมีตัวเข้ากับสัตถิง ให้สัมพันธ์ก่อนคือปริวารีนะ สาธะ สาธะถ้าเกิดใครยังเขียนไม่ถูกก็ควรจะเขียนถูกได้แล้ว สาธะตติยา ให้คำเชื่อมว่าเข้ากับ สาธะตติยาเข้ากับสัตถิง สัตถิงศัพท์อันนี้เราเข้าในกริยาก็เป็นกิริยาสมวายะ แต่สามารถเข้ากับตัวประธานก็ได้ก็จะเป็นทัพพสมวายะในสิริมาได้สองอย่าง แล้วก็สัตถุก็เป็นสามีสัมมันทะในปาทักขิตณที่ใกล้แห่งเท้า ของพระศาสดาเราแปะเข้าขึ้นศัพท์ก็พอคือสัตถุสามีสัมมันทะในปาทะขีด ส่วนปาทะมูรีก็เป็นสมีปาธาระในนิปชิ เอลตมาอาถาครั้งนั้น สถานพระศาสดาปุชีตรัสถามแล้วนาง ใครนางสิริมังซึ่งนางสิริมานั้นอิติว่า โกอปราโท อนุความผิดอะไรอันนี้ก็ใส่โหติมากุมภาโหติมีอยู่ เตแก่เธออิติ ดังนี้ ก็ถากาลสมีใน ปุชิ อาถาอยู่เลขนอกอยู่ต้นข้อความ สัมพันธ์เป็นกาลสตมีในกริยากุมภาค นิบาต บอกการไม่ต้องใช้คำว่าศัพท์ ก็สมมติให้เป็นสัตมีพัฒน์มีสัตมีพัฒน์อยู่แล้วไม่ต้องใช้คำว่าศัพท์อาถากาลสัตมีในปุชิ สถาธิกตาในปุชิ ปุชิอายุบทกตุวาจก นางก็เป็นวิเศษณะของสิริมังสิริมังอุตกมะในปุชิ เข้าไปเลขใน โก วิเศษณะของอัปปราโท อัปปราโทสิกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกเต สมทานะในโหติอิติศัพท์ก็เป็นอาการะในพุชิ ก็เคยบอกไปแล้วว่าให้สัมพันธ์ง่ายๆจะได้ ไม่ต้องมีปัญหาเวลาตรวจ แต่ใครจะแปลอย่างอื่นก็ได้ อันว่าอะไรเป็นความผิดของเธอเป็นความผิดของเธอก็เป็นโกสิกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกเตเป็น ภาวะที่สมถะในอัปปราโท อัปปราโทก็เป็นวิกติกตาใน โหติ หรือจะแปลว่าอำนาจความโกรธ อำนาจโทษ อะไรของเธอมีอยู่ อำนาจโทษของเธออะไรมีอยู่อย่างนี้ก็ได้ ก็คือ โกก็เป็นเสนาของอปราโทเตก็เป็นภาวะที่สมถะในอปราโทอปราโทก็เป็นสิกตาในโหติโหติก็เป็นอายบทกตุวาจกคือตรงเนี้ย แปลยังไงก็ได้ขอให้มีกริยาคุณภาคได้เข้าถูก ฉะนั้น มันไม่แปลอย่างอื่นไม่ถือว่าผิด นั้นก็ดูดีว่าเราแปลแบบไหนก็สัมพันธ์แบบนั้นได้ ประโยคต่อมา อันนี้ก็ขึ้นประธานมาก็คือใคร ก็ขึ้นคือนาง สิริมา สิริมาขึ้นมาเป็นตัวประธาน แล้วก็ เปิดอาหะฉะนั้นอาหะข้างในตรงอาหะติดตรงนี้ไม่ใช่อาหะที่ให้เปิดนะต้องมีอาหะอีกตัวหนึ่ง สิริมาว่านางสิริมาอาหะกล่าวและวิจิว่า ปันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ทิโยในวันวาน อีทางนามะนิยกกำมังขึ้นมาเป็นตัวประธาน กำมังอันว่าทำอีทางนามะชื่อนี้ มยาอันดิฉันกตังกระทำแล้วฮิโยใน วันวาน ในวันวาน อัฏฐะเป็นเลขในอัฏฐะเลขในบอกแล้วว่าให้เป็นประโยชน์ลักษณะคือโยกภาเบสันเตเข้ามา คันว่าความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ สายการว่าหญิงสหายเมของดิฉัน อันนี้ก็นิวาริตวาห้ามแล้วทาสโยซึ่ง ทาสีทั้งหลายวิเหทยมานาผู้เบียดเบียนอยู่มังซึ่งหม่อมฉัน ซึ่งหม่อมฉันแล้วก็กาสีที่กระทำแล้วอุปการังเอวะซึ่งอุปการะนันเทียมีหางแก่หม่อมฉัน สาหางนั้นว่าหม่อมฉันนั้น ชานิตวารู้แล้วคุณนางซึ่งคุณอิมิสากโยกสายิกายะขมาของหญิงสหายนี้ แล้วพูดถึงหญิงสหายก็ใช้หญิงสหายแล้วกันยังไม่เอ่ยนางอุตราขึ้นมาก็ รู้แล้วซึ่งทุนของนาง ของหญิงสหายนี้แล้วก็อิมังสายิกังยังหญิงสหายนี้ ขมาเป็นสิ่งให้อดโทษแล้วอัฏฐะก็เป็นอยู่ในเลขในเช่นเดิมอัฏฐะก็เป็นวิเศษณะของภาเวเหมือนเดิมครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้น สันติ มีอยู่ เอสา สหายิกาว่าหญิงสหายนั่น กล่าวแล้วมังกะหม่อมฉัน อิติว่า ตุมเหสุขันเมื่อพระองค์ทั้งหลายขมันเตสุอดโทษอยู่อาหารว่าเราขมิสามีจากอดโทษอิติดังนี้อิติดังนี้ เวลาสัมพันธ์ก็สิริมาตัวนี้สิกตาในอาหะตัวนี้ อาหะอาหิบทกตุวาจกแล้วก็เข้าไปเลขในไล่มาตั้งแต่ประโยคแรก อันเต อัลปนะ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอีทาง อีทางวิเศษณะของกัมมัง กัมมังวุตกรรมะในกตังกตังกิตบทกัมมะวาจก มยาอานะพิจกตาในกตังฮิโย กาละสตมีในกตังประโยคต่อมาอัฏฐวิเศษณะของภาเว ภาเวลักษณะในสันเต สันเตลักษณะกิริยา สายิกาอันนี้ตัวประธานเสกตาในอากาสิอันนี้อากาสิอายุบทกตุวาจก เมสามีสัมพันธะในสหายิกา มังอวุตกรรมะในวิเหตยมานา วิเหตยมานาตัวนี้เป็นวิเศษณะของทาสิโยตัวนี้เป็นทุยายพาดปุจนะ ก็สมานเป็นวิเศษณะของทาสิโย ทาสิโยวุตกรรมะในนิวาริตวา นิวาริตวาปุพพกาลกิริยาในอากาสีไม่หางแก่สัมปทานะในอากาสี เอวสัพอวัตรณะเข้ากับอุปการังอุปการังอุตกรรมะในอากาสีประโยคต่อมานี้เป็นสากับอาหัง สาวิเศษณะของอหังอาหังเหตุกตาเพราะประโยคเหตุกตวาจกเหตุกตาในขมาเปสิงขมาเปสิงอายุบทเหตุกตุวาจก ทีนี้สาวิเศษณะของสหายิกายะสายิกายะสามีสมถะในคุณังคุณังวุตกรรมะในชานิตวาชานิตวาปุพพกาลกิริยาในขมาเปสิง อิมังตัวนี้ก็โยกสหายิกังเข้ามาอิมังวิเศษณะของสหายิกัง สายิกังการิตกรรมะในขมาเปสิง ธรรมะอัฏฐยุทธนายอัฏฐวิเศษณะของภาเว ภาเวลักษณะในสันเตสันเตลักษณะกิริยาเอสาก็ยกสายิกามาอีกเอสาวิเศษณะของสหายิกาสายิกาสิกตาในอาหะตัวนี้อาหะอายุบทกตุวาจก มังกล่าวแล้วกะมังอะกะถิตกรรมะในอาหะ เราเข้าไปในเลขในตุมเหสุลักษณะในขมันเตสุขมันเตสุลักษณะกิริยาอาหังสิกตาในขมิสามิขมิสามิอายุบทกตุวาจกแล้วก็อิติศัพท์ตัวนี้ก็อาการะในอาหะอิติศัพท์ตัวนี้ก็เป็นอาการะในอาหะ ต่อมาก็สถาปุชิเราถ้าเป็นเลขในล้วนเราต้องเอาเลขนอก มาเปิดคือขึ้นประธานและกิริยามาด้วยก็เอาสถาปุชิ สถานพสัตดาปุชิตถามแล้วอิติว่า อุตเรดูก่อนอุตรากีระได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ ก็สัทธาธิกตาในปุชิ ปุชิอาภิบทกตุวาจกอุตเรอาลปนะ กีระศัพท์อนุสวนัตถะเอวังสัจจวาจกะลิงกถะอิติศัพท์อาการะในปุชิ ประโยคต่อมาใครพูด ก็นาง อุตราตัวนี้เป็นอุตราแล้ว เขาถามอุตราเพราะว่าข้างหน้าเป็นอารัปนะที่เป็นอุตราฉะนั้นเขาถามนางอุตราฉะนั้นอุตราต้องเป็นคนพูด อุตรามนางอุตรา ไปอาหะมาอาหะ กราบทูลแล้วติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้น แล้วก็ประธานคือปักกุฏิตะสปิ อ่านว่าเนยใสอันเดือดพล่านแล้ว สายกายะอันหญิงสหาย อาสิตังลดทั่วแล้วสีเสบนศีรษะเมของหม่อมฉันทิโยในวันบ้าน อิติดังนี้ก็อุตราเทกตาในอาหะอาหะอายุบทกตุวาจกแล้วเข้าไปในเลขในพันเตอรัปนะ อามาสัพสัมปติชนะทะเดี๋ยวนี้ก็ใส่เอวังมาเอวังสัจจะวจกะลิงกถะ แล้วก็ ประธานคือปักกุติ ตะสปิอันนี้ก็วุตกรรมะในอาสิตังอาสิตังก็เป็นกิตบทกรรมวาจก ทิโยก็เป็นการลัสมีใน เปียกุมภาคือในอาสิตัง สีเสบนอุปาสิเลสิกาธระในอาสิตังลดทั่วแล้วบนมามันแปลไปหากันพอดีก็สีเสก็เป็นอุปาสิเลสิกาธระในอาสิตัง เมตัวนี้มันก็ได้สองในคืออันหญิงสายของฉันลดทั่วแล้วบนศีรษะหรืออันหญิงสายลดทั่วแล้วบนศีรษะของหม่อมฉันฉะนั้นเมตัวนี้จะสามีสัมมทาในสีเส หรือสามีสัมมทาในสายิกายะ ก็ได้ทั้งคู่ ส่วนสายิกายะก็เป็น อานะพิจิกตาใน อาสิตังอิติศัพท์ก็เป็นอาการะในอาหะ เปรียวต่อมา สถานพระสัตดาปุจิตถามและอิติว่าอาถะเลขในอีกแล้วคันว่าความเป็นอย่างนั้นสันติมีอยู่กิงเป็นตัวประธานได้เลยอ่านว่าอะไรตยานท่านจีนติดตามคิดแล้วอิติดังนี้ก็สถาธิกตาในปุชี ปุชีอายุบทกัตตุวาจกแล้วเข้าเรียกในอาถาวิเศษของภาวีภาเวลักษณะในสันติสันติลักษณะกิริยา กิงวุตกรรมะในจินติตังจินติตังกิตบท กรรมวาจกตยาอานะพิตกตาในจินติตังอิสาบอาการะในปุชี เปลตมานางอุตราก็พูดอีก แต่เป็นเลขในล้วนเราต้องใส่มาอุตรา แล้วก็อาหะตรงนี้ อวนางอุตรางกราบทูลแล้วอิติว่า แล้วก็ มาแปลโซนด้านหลังเลขในชั้นแรกอยู่หลังสุดก่อน ตรงนี้ มันมีเลขในอยู่สองชั้นต้องดูเอาชั้นที่อยู่ข้างในสุดก่อนแปลเพื่อไปหาชั้นใน อันแรก พันเตข้าแต่พระองค์เจริญอาหัง อ่านว่าหม่อมฉัน จินเจตวาคิดและอีวังอย่างนี้อิติว่า แล้วก็ไปดูในเลขในชั้นที่หนึ่งก็คืออันนี้ จักรวาลลังอันว่าจักรวาลอติสัมภาทางเป็นที่ แคบยิ่งเป็นที่คับแคบยิ่งแล้วตัวนี้ก็โหติกุมภาค โหติ ย่อมเป็น แล้วก็พัมมโลโกอันว่าพรหมโลก อันนี้อตินีโจ เป็นโลกหรือเป็นพรหมโลก ต่ำยิ่ง แล้วก็โหติกุมภาคย่อมเป็น คุณโนวะอันว่าคุณเทียวมะมะสายิกายะแห่งหญิงสหายของเรา มันโตเป็นคุณใหญ่เป็นคุณใหญ่ อันนี้เราก็ใส่ โหติมากุมภาคตรงนี้ โหติย่อมเป็น หิเพราะว่าอาหารอันว่าเรานิสยาอาศัยแล้วเอตังสหายิกังซึ่งหญิงสหายนั่น อรทางได้แล้วทานังทาตุงจะเพื่อถวายซึ่งทานด้วยธรรมังโสตุงจะเพื่อนฟังซึ่งธรรมด้วยสเจทว่าโกตวนว่าความโกรธ ความโกรธเมของเรา อาทิมีอยู่ อุปริในเบื้องบนอิมิสาสายิกายะแห่งหญิงสหายนี้ไซ อีกทางก็ยกสั้นๆมาตัปปิ ถามว่าเนยใสยกให้ยาวก็เนยใสอันเดือดพล่านแล้วคือ ปัก ยาวๆอยู่ข้างบนอยู่ตรงไหน อันเดือดพล่านแล้ว นี่อันนี้ ถ้ายกยาวก็ปัปปุติตาตัปปิโยนสั้นก็อีกทางตัปปิอันว่าเนยใสนี้ ดาตุจงลวกมังซึ่งเรา แต่ต่อมาก็ โนเจเป็นหนึ่งประโยคตัดออกให้ได้เพราะมามันจะอยู่หน้าต้นประโยคของอีกประโยคนึงมาอยู่ต้นประโยคฉะนั้นประโยคนี้มีแค่นี้ เจหากว่า โกทวนว่าความโกรธคือใส่มาแค่สองตัวพอคือตัวโทกับ อธิ หากว่า ว่าความโกรธ มีอยู่หาไม่ได้ไซ ตรงนี้ก็ประธานคือสปิ อ่านว่าเนยใส มาดาตุจงอย่ารวกอิติดังนี้ แล้วก็พลิง แผ่ไปแล้วอิมังสริมังสุนางสริมานิเมตตายะด้วยเมตตาอิติดังนี้ เราก็สบานเลขนอกก่อนอุตรายกตาในอาหะ อาหะอายบทกตุวาจกแล้วก็เข้าไปเลขในชั้นที่หนึ่งได้เลยถึงจะมีเลขในสองชั้น แต่เราต้องสบานประโยคแรกก่อน จักรวาลังเอาพันเตก่อนพันเตอารัปนะแล้วก็จักรวาลัง เสกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกอติสัมภาทางวิกติกตาในโหติ ธรรมโลโกสิกตานิโหติโหติอายบทกตุวาจกอตินิโจ วิกติกตาในโหติ แล้วก็ประธานตัวนี้มีวะอาวะเข้าก่อนวะสับ อาวะธารณะเข้ากับ คุโนคุโนสิกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกมะมะ สามีสัมมันทะในสหายิกายะ สายิกายะสามีสัมมัทะในคุโน มหันโต วิกติกตาใน โหติ อีสับเพราะว่าอีสับเหตุโชตกะ ยังสิกตาในอรถังอรถังอายบทกตุวาจก เอตังโยกสายยิกังเข้ามาเอตังวิสนะของสหายิกังสายิกังอุตกมะในนิสายะนิสายะคือตวปัจจัยแปลว่าแล้วปุพพกาลกิริยาในอะรถัง แล้วก็ทานาอุตกมะในทาตุงธามังอุตกมะในโสตุงทาตุงก็ดีโสตุงก็ดีตุมัตถะสัมปทานะในอะละถังและมีจะสองศัพท์จะสองศัพท์ ปะทะสมุจยถะเข้ากับ อะไรบ้างทานังทาตุง และธามังโสตุงคือควบด้วยประโยคที่ตุงปัจจัย ใช้งานคือมีตุงสองตุง ในตุงก็จะมีทุยายพัดตัวหนึ่ง ก็คือ ทานัง กับธรรมังก็เข้าไปด้วย จากสองศัพท์ปะทะสมุจเจถะเข้ากับทานังทาตุงและธรรมังโสตุง โยตมาก็สเจสเจเป็นนิบาตบอกปริกับอยู่ต้นประโยคสัมพันธ์ก่อนสเจสัพปริกัปปะทะปริกัปปะทะสเจสัพปริกัปปะทะแล้วก็เริ่มต้นตัวประธานโกโท สิกตานิอธิอธิอายบทกตุวาจก เมตัวนี้เราแปลว่าความโกรธของเราหรือความโกรธแห่งเรา แห่งเข้าในตัวประธานแต่ว่าตัวประธานเป็นศัพท์นามกิจ แสดงคำแปลว่าความ การอันก็คือเป็นภาวะรูปภาวะนะ เมต้องเป็นภาวะที่สมถะในโกโท อิมิสาก็วิสนะของสายิกา สายิกาแสดงความเป็นเจ้าของนิบาตบอกที่ได้ก็เป็นสามีสมถะในอุปริ นิบาตบอกที่เรียกได้สองอย่างคือพินาธระกับอาธระอันนี้กิริยาแปลไปหามีอยู่ในเบื้องบนอุปริก็เป็นอาธาระในอธิ โยตมาอีทางวิสนะของสัปปีสัปปีสิกตาในดหตุดหตุอายบทกตุวาจกมังอาวุตกรรมะในดหตุประโยคต่อมาเราเจก่อนเจสัพ ปริกปทะ โกโทสิกตาในอธิอธิอายบทกตุวาจกแล้วก็โนสัพแปลว่าหาไม่ได้โนสัพปฏิเสธนทะ ประโยคต่อมาแล้วขึ้นสัปปีมาเป็นตัวประธานตัวนี้อันว่าเนยใสจงอย่า ลวกก็คือสัปปิสิกตาในดหตุดาตุอายบทกตุวาจก ต่อมาสัพปริเสทะในดหตุ อิติศัพท์ตัวนี้ก็เอบังเป็นตัวเปิดก็สรุปะในเอบัง แล้วก็ขึ้นประธานของประโยคข้างหลังมาก่อน ก่อนที่จะประธานต่อไปอาหัง เรียกตาในพระริงพระริงอธิบทกัตตุวาจก แล้วก็เอวังสัพกิริยาวิสนะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพกาลกิริยาในพระริง อิมังแผ่บแล้วสู่นางสิริมานี้ด้วยเมตตาอิมังวิสนะของสิริมังสิริมังสัมปาปุนิยกรรมะในพระริง เมตตายะกรณะในพระริง แล้วก็อิติตับก็เป็นอาการะในอาหะ ประโยคต่อมา สถานพระสัตดาวัตวาตัดแล้ววิจิว่า อุตเรดูก่อนอุตราสาธุสาธุอันว่าดีละอันว่าดีละ เอวัง โกทังชินิตุงตอนนี้ก็เอาตัวยาหนุนมาช่วยหนึ่งตัว อันว่าอันเธอ ชนะซึ่งความโกรธ อย่างนี้วันติย่อมควร ติเพราะว่า ติก็อะไรที่ก็ ประธานก็ขึ้นปุกโรเข้ามาปุกโรว่าบุคคล ขึ้นประธานมา ปุกโรว่าบุคคลโกโทนามะชื่อว่าผู้โกรธหรือชื่อว่าผู้มีอันโกรธเป็นปกติหรือผู้โกรธโดยปกติได้หมดเพราะมันเป็น มันสามารถไปได้หรือใครจะแปลว่าอนุบุคคลชื่อว่าผู้โกรธอย่างเดียวก็ได้ หรือชื่อผู้โกรธโดย อนุบุคคลชื่อว่าผู้โกรธแล้วก็ตัวนี้ เขาจะวางชินิตโพไว้เป็นตัวอย่างประโยคสุดท้าย กับ นี่ สองประโยคสุดท้ายแต่ประโยคหน้านี้ เขาไม่วางไว้ฉะนั้นตรงนี้ เราต้องเพิ่มจินิตโพมาหนึ่งตัว แล้วก็ ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว อ่านว่าบุคคลชื่อว่าผู้โกรธ อันบุคคลพึงชนะด้วยการไม่โกรธ แล้วก็อโกสกะปริภาสโกปุกโรอนุบุคคลผู้ทั้งด่าทั้งบริภาษ แล้วก็ปุกเรนะอบุคคลชินิตโพพึงชนะ อนาโกสเนนะด้วยการไม่ด่าอปริภาสเนนะด้วยการไม่บริภาษ มันเป็นประโยคตามว่าจบเราต้องหนุนปุกเรนะมาทุกครั้ง แล้วก็ปุโรบุคคล ทัตถมัชรีผู้มีความตนีกระด้างปุกเรนะอบุคคลชินิตโพพึงชนะทาเนนะด้วย การให้ วัตถุสะซึ่งวัตถุสนกสะอันเป็นของไม่อยู่อัตโนของตน ปุรณบุคคลมุสาวาทีผู้กล่าวเท็จ โดยปกติปุเรนะอบุคคลชินิตโพพึงชนะสัจจวัจนะด้วยคำสัตย์หรือด้วยคำจริงอิติดังนี้ แต่ละมังกตังซึ่งคาถานี้ว่า ก็มาสัมพันธ์ดูสถานที่กตาในอาหะ อาหะ อายบทกัตตุวาจกอุตเร อารัปนะ สาธุสองบท ลิงคถะ แล้วก็ ชินิตุงตุมัตตกตาในวัตติ วัตติหายบทกตุวาจกแต่ยาอานะพิจกตาในชินิตุงแต่ยาตรงเป็นอภิตาในตุงปัจจัยตัวที่เป็นประธานเท่านั้นไม่เข้าในปฏินะแต่ยานะพิตาในชินิตุงเอวังสัพกิริยาวิเศษณะในชินิตุงโพธังอวุตกมะในชินิตุง ต่อมาอิสัพวักยารพะ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับโกโทโกโทวิสนะของปุคโลปุคโลสิกตาในไม่ใช่ปุคโลวุตกรรมะวุตกรรมะนะอย่าพลาดปุคโลวุตกรรมะในชินิตโพ ชินิตโพกิตบทกรรมะวาจกแล้วก็ปุคเลนะต้องหนุนมาปุคเลนะอานะวิตกตาในชินิตโพส่วนอาโกเทนะตัวนี้ก็เป็นกรณะในชินิตโพ ต่อมา อาโกสกะปริภาสโกวิสนะของปุคโล ปุคโลวุตกรรมะในชินิตโพชินิตโพกิตบทกรรมวาจก แล้วก็ อะไร ปุคเลนะอานะพิจกตาในชินิตโพฉะนั้นปุคเลนะ ต้องโยกมานะเพราะประโยคนี้มันเป็นประโยคกรรมวาจกขาดไม่ได้ปุคเลนะอานะพิจกตาในชินิตโพแล้วก็อนักโกสเนนะก็ดี อปริภาสเนนะก็ดีกรณะในชินิตโพ แล้วก็ต่อมาทัตถมัชรีวิสนะของปุคโรปุคโรเสกตาในชินิตโพชินิตโพกิตบทกรรมวาจกปุคเรนะอานะพิจกตาในชินิตโพอัตโนสามีสมถะในสันตกัสสะ สันตกัสสะวิสนะของวัตถุสะวัตถุสะชาติกรรมะเพราะการให้ซึ่งด้วยการให้ซึ่งชาติพัฒน์มันแปลว่าซึ่งก็ทาวัตถุสะ ที่โยกเข้ามาก็เป็น ชาติกรรมะ ในทานีนะทานีนะก็เป็นกรณะในชินิตโพ ต่อมามุสาวาทีวิสนะของปุคโรปุคโรวุตกรรมะในชินิตโพชินิตโพกิตบทกรรมวาจกปุคเรนะอนะพิตกตาในชินิตโพสัจจวัจเนนะกรณะในชินิตโพอิติสัพ อาการะในวัตวาวัตวาปุพการกริยาในอาหะอิมังวิสนะของคาถังคาถังอวุตกรรมะในอาหะ ในประโยคที่แปลว่าด้วย ด้วยด้วยพวกเนี้ย ที่จริงเราสามารถทำเป็นวิเศษณะของปุเรนะก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะแปลสับสนเกินไปก็คือ อันว่าบุคคลชื่อว่าผู้โกรธหรือผู้แมนโกรธเป็นปกติอันบุคคลผู้ไม่โกรธพึงชนะ ก็ได้นะอันว่าบุคคลผู้ทั้งด่าทั้งบริภาษอันบุคคลผู้ไม่ด่าผู้ไม่บริภาษพึงชนะ อันว่าบุคคลผู้มีความตระหนี่กระด้าง อันบุคคลผู้ให้ซึ่งวัตถุเป็นของประโยชน์ของตนพึงชนะ อันว่าบุคคล ผู้มีผู้กล่าวคำเท็จโดยปกติอันบุคคลผู้มีคำสัตย์ พึงชนะ อย่างนี้ก็แปลได้ แต่ว่า ไม่ต้องเอาอย่างนั้นเดี๋ยวความคิดเยอะไปจำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ก็แปลว่าด้วยไปแล้วกันวิเศษณะบุคคลนะยกมาเดียวไม่ต้องเอาใครเป็นวิเศษณะ ประโยคต่อมาคือคาถาเลยคาถาต้องเขียนเป็นรูปคาถาแบบนี้ อาจจะไม่ว้าตรงกลางแต่ว่าด้านข้างสองข้างซ้ายขวานี้คือเว้นช่องให้เท่ากัน ก็คืออันนี้ที่ประธานคือบุคโล เพราะว่าชิเนมันเป็นวิภัตติอาขยาตที่ลงอายะลงยะเหลือแต่เอ อันนั้นบุคคลพึงชนะซึ่งใครซึ่งบุคคลผู้โกรธฉะนั้น อันนี้ต้องหนุนปุคเลนะเข้ามาคือชนะบุคคลอ่ะ อันเนี้ย ตรงนี้เราชนะบุคคล ไม่ได้ชนะความโกรธตรงนี้ บุคคลว่าบุคคลที่เนพึงชนะบุคคลซึ่งบุคคลโกรธังผู้โกรธ อาโกเทนะด้วยการไม่โกรธ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ปุรณบุคคลที่เนพึงชนะอาสาทุงซึ่งคนไม่ดีสาธุนาด้วยความดีแล้วก็ปุรณบุคคลที่เนพึงชนะกัทริยังปุกรังซึ่งบุคคลผู้ตนีทานีนะด้วยการให้ ประโยชน์สุดท้ายนี้มีกริยาคุณภาค ใส่ไม้เขาด้วย บุคคลว่าบุคคลที่เนพึงชนะ อธิกะวาทินังอธิกะวาทินังแยกให้ได้สัจเจนะอธิกะวาทินัง พึงชนะซึ่งบุคคลผู้กล่าวซึ่งคำอเลาะและโดยปกติด้วยคำจริงหรือด้วยคำสัตย์ ดังนี้สัมพันธ์ปุคโลสิกตาในชิเน ชิเนอายบทกตุวาจกอโกเทนะ กรณะในชิเนโอทางวิสนะของปุคลัง ปุคลังอวุตกรรมะในชิเนปุคโลสิกตาในชิเนชิเนก็เป็นอายบทกตุวาจกอสาทุงวิสนะของปุคลังปุคลังวุตกรรมะในชิเนสาธุนากรณะในชิเนแล้วก็ปุคโลสิกตาในชิเนชิเนอายบทกตุวาจกกัตถริยังวิสนะของปุคลังปุคลังวุตกรรมะในชิเนทานีนะกรณะในชิเนแล้วก็ปุคโลสิกตาในชิเนชิเนอายบทกตุวาจกสัจเจนะ กรณะในชิเนแล้วก็อริกะวาทินังแยกให้ออก อ ริกะ วาทินัง ก็เป็นวิสนะของปุคลังปุคลังกาวุตกรรมะในชิเนอิติศัพท์ก็สรุปในอิมังคาถัง ก็จบ ครั้งที่17เพียงเท่านี้ ครับ